ใครบนบานในช่วงโควิดแล้วติดขัด แล้วยังไม่ได้แบบไปแก้บน เพราะว่าการเดินทางลำบากเพราะโควิด เดี๋ยววันนี้พี่ปายมีคำตอบมาให้ทุกคนนะคะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างก่อนที่เราจะไปแก้บนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์สวัสดีค่ะทุกคนพี่ปายเองนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องปายพาไปนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแก้บนค่ะ ก็จริงๆแล้วเรื่องการบนบานศาลกล่าวการแก้บนนี่ก็อยู่ในสังคมไทยมาอย่างช้านานอย่างยาวนานนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่พี่ปายจะพูดถึงเกี่ยวเรื่องแก้บนนะคะ เรื่องนี้พี่ปายขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับความเชื่อของ บุคคลค่ะ ที่พี่ปายจะเข้าหัวเรื่องนะคะ เกิดถ้าคนไหนที่ยังไม่กดติดตามพี่ปายก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปายทำคลิปในโอกาสอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เรามาพูดกันเลยนะคะ ว่าการแก้บนในช่วงโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้พี่ปายได้ทำการไหว้กลางแจ้งนะคะ ก็คือเราพี่ปายไม่ได้แก้บนกลางแจ้ง คืออยากจะบอกทุกคนว่าอันดับแรกเลยคือก่อนหน้านี้พี่ปายเคยบนบานศาลกล่าวนะคะ เราเคยบนบานที่เมืองไทย แล้วทีนี้เราได้ในสิ่งที่เราคาดหวังและต้องการแล้ว แล้วตอนนี้จริงๆแล้วว่าพอพี่ปายบินกลับมาเมืองไทย พี่ปายไม่มีโอกาสได้ไปแก้บน เพราะว่าเราติดอยู่ในช่วงโควิดนะคะตอนก่อนหน้านี้นะคะพี่ปายได้บนบานศาลกล่าวที่เมืองไทยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วก็เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ แล้วหลังจากนั้นภายในหนึ่งปีนี้คือเรากลับมาเมืองไทยเรายังไม่ได้ไปแก้บน ซึ่งช่วงนี้นะคะการเดินทางไปไหนมันจะลำบากนะมาก เพราะว่าโควิดค่ะ แต่ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามแต่นะคะ คือเดี๋ยวพี่ปายจะมาบอกวิธีการบอกกับ สิ่งที่ทุกคนบนนะคะว่ากลางแจ้งเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง จริงๆแล้วมันจะมีแบบว่าการแก้บนกลางแจ้งนะคะกับสมมุติถ้าคนไหนบนบานที่ไหนก็ตามแต่ละคือเราจำไม่ได้เนี่ยก็คืออันนั้นเราสามารถแก้บนกลางแจ้งได้นะคะ โดยที่แบบคือทุกคนสามารถหารายละเอียดได้จาก ใน Google นะคะว่าการแก้บนกลางแจ้งเป็นอย่างไร แต่วันนี้พี่ปายก็จะมาพูดถึงเรื่อง การแก้บน แต่ว่าในกรณีอย่างพี่ปายเนี่ยเรารู้ว่าเราแก้บนที่ไหนแล้วคือเราจะต้องไปแก้บนที่นั่น แต่เหตุผลมันมีอยู่ว่า เราไม่สามารถไปแก้บนได้ เพราะว่าเราติดขัดเรื่องการเดินทางเรื่องโควิดนะคะ ตอนนี้พี่ปายมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมพี่ปายก็เสิร์ชหาทางอินเทอร์เน็ต แล้วทีนี้พี่ปายได้ถามผู้รู้นะคะ ก็คือแปะกวนนะคะ แปะกวนเนี่ยคือเป็นชาวภูเก็ตนะคะ แล้วก็แปะกวนนี่เขาได้ทำช่อง YouTube ด้วย ก็เป็นกวนก๊อตหรือว่า แปะกวน ก็คือเมื่อวันก่อน สองสามวันที่แล้วเนี่ยพี่ปายได้สอบถามแปะกวนนะคะ เรื่องนี้ถึงแปะกวนให้คำแนะนำมาว่า ถ้าเป็นกรณีนี้นะคะ คือเราไม่สามารถทำการแก้บนกลางแจ้งได้ เพราะว่าการแก้บนกลางแจ้งเหมือนที่พี่ปายบอกทุกคนไปว่าเฮ้ยเราจะต้องทำตอนที่เราบนบานแล้วที่เราจำไม่ได้ว่าเราบนที่ไหนอะไรยังไง ถึงแป๊ะกวนให้คำแนะนำมาว่า หนึ่งสมมุติถ้าเราคิดว่าเราไม่สบายใจเนี่ยเราที่สมควรที่จะทำพิธีก็หมายความว่าก็เหมือนกับทำพิธีเล็กน้อยก็คือคือเราก็ต้องแบบว่าเออมีโต๊ะตั้งอยู่ข้างนอกบริเวณกลางแจ้งนะคะแล้วก็เราก็ต้องมีพวกผลไม้มีน้ำมีธูปเทียนมีดอกไม้อะค่ะแล้วก็อุปกรณ์เหล่านี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์แบบว่าไม่เยอะไม่มากไม่น้อย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าขั้นตอนของการแก้บนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนของการแก้บนนะคะคือคนที่บนบานเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่ไปแก้บนเองค่ะ หรือแก้บนด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์การขมาแล้วก็บอกให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้เนี่ยเราก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างก็คือ แน่นอนค่ะมันก็มีโต๊ะมีผ้าขาวนะคะมีผลไม้ต้องเป็นเลขคี่นะคะธูปเทียนแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็ดอกไม้ค่ะ ส่วนข้อสามนะคะ ข้อสามเนี่ยทุกคนจะต้องเลือกเอาวันตามสะดวกเลยนะคะ แต่ว่าห้ามเป็นวันพระนะคะ ซึ่งอาจจะเลือกวันอังคารหรือวันเสาร์ก็ได้ หรือว่าแล้วแต่บุคคลใดที่มีความสะดวกก็สามารถเลือกวันก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อทำการข่าวการแจ้งเนี่ยเราจะต้องทำก่อนพระอาทิตย์ตกดินของวันนั้นๆนะคะ ส่วนข้อที่สี่ก็คือการทางที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือเราสามารถใช้แอปพลิเคชันแอปเข็มทิศเนี่ยในมือถือได้นะคะ ก็เราก็ต้องหันโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยหันไปทางทิศนั้นๆของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนได้บนบานศาลกล่าวไว้นะคะ ส่วนข้อห้านะคะ การไหว้ควรตั้งนะโมสามจบควรบอกชื่อนามสกุล แล้วก็เราก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าเราบนบานเรื่องอะไรสาเหตุที่เราไปแก้บนไม่ได้ มันก็เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการเดินทาง หรือว่าเนื่องในจากเนื่องใน โควิดที่ระบาดแล้วเราไม่สามารถไปได้นะคะ แล้วเราต้องบอกเขาด้วยนะคะว่าเราสามารถไปได้เมื่อไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นธูปสิบหกดอกนะคะทำไมต้องใช้ธูปสิบหกดอกในการไหว้ แก้บนกลางแจ้ง หรือว่าการไหว้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางแจ้งนะคะ ก่อนอื่นนะคะธูปเนี่ยสิบหกดอกก็ปกติแล้วเขาจะไหว้สำหรับพระอาจารย์โตแล้วก็หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พิธีกลางแจ้งที่มีการอัญเชิญเทวดาที่สำคัญนะคะ ก็หมายถึงสวรรค์สิบหกชั้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ปายคิดว่าทุกคนคงรู้รายละเอียดเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ไปแก้บน แต่ว่าเกิดถ้าเราคิดว่าเอ้ยเรารู้สึกไม่สบายใจแบบเนี้ยเราก็สามารถบอกกล่าวกลางแจ้งได้โดยที่พี่ปายบอก ไปข้างต้นนะคะว่าเราต้องเตรียมตัวทำอะไรบ้างค่ะ แต่สมมุติถ้าคนที่แก้ทำการแก้บนกลางแจ้งเนี่ยก็แก้บนกลางแจ้งก็หมายถึงว่า เราไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนก็ตามแต่แล้วเราได้ในสิ่งที่หวังแต่เราจำไม่ได้ว่าเราแก้บนที่ไหนเอ่อว่าเราต้องไปแก้บนที่ไหน อันนั้นเราสามารถแก้บนกลางแจ้งได้ค่ะ พี่ปายหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนไม่มากก็ไม่น้อยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยทุกคนอาจจะแปลกใจนะว่าพี่ปายไปบนบานศาลกล่าวไว้ที่ไหน จริงๆแล้วเดี๋ยวพี่จะไม่บอกก่อนนะครับว่าพี่ปายบนบานศาลกล่าวที่ไหน เดี๋ยวพอพี่ได้ไปแก้บนตรงสถานที่นั้นๆ เดี๋ยวพี่จะ นำรายละเอียดมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ เกิดถ้ายังไงวันนี้พี่ปายต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่รับชม ช่องพี่ปายนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพี่ปายเสมอมาเลยค่ะ เดี๋ยวเกิดให้ไงนะคะ พี่ปายต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะ be home be safe นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดมันก็ระบาดอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องการเดินทางไม่ว่าจะไปไหนก็ตามแต่นะคะ ระมัดระวังด้วย อย่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านค่ะ อยู่บ้านดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บาย